32เทคขออนุญาตถอดแมสนะครับ ก็ วันนี้ก็พิกัดชาวนาครับมา โดยไม่จงใจนะฮะก็วันนี้ก็ผมก็ พอดีจะเอาพัดลมไปส่งที่วัดนะฮะไปส่งที่วัดแล้วก็ผ่านมาบ้านใหม่เยาวชนพอดีแล้วจังหวะนะฮะ รถโซ่ขาดนะฮะก็เลยต้องมา ช่วงทำรอรถนะฮะ ครับผม มันครบจังหวะพอดีครับคือช่วงทำรถก็ รถเสียแล้วก็จังหวะ พอดีเลยคือพื้นที่นานะเข้าคอนเซ็ปต์เราพอดีเลยนะ ยังไงก็ จะถ่ายร้านให้เขาสักหน่อยนะโปรโมทร้านหน่อยผมไม่ได้ค่าโฆษณานะไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ว่า มาทำครั้งนี้ครั้งที่สองละน้องก็ทำดีมากนะใครผ่านไปผ่านมาบ้านใหม่เยาวชนก็ นะเส้นนี้นะ ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาบ้านใหม่เยาวชนนะก็ ร้าน พี่หน่งเจริญยนต์นะเขาเรียกพี่ <laughs> เผื่อได้ส่วนลดเดี๋ยวไปดูครับ ครับพิกัดร้านก็อยู่บ้านใหม่เยาวชนนะครับป้ายก็ขอประทานโทษนะอ๋อตรงพอดี นะบ้านใหม่เยาวชนนะครับตรงสามแยกนะครับก็ ตรงนี้นะครับ ลุงแกก็มานั่งนะฮะร้านพี่โหน่งเจริญยนต์นะฮะตอนนี้ก็ทำรถให้ผมอยู่นะฮะ ก็เปิดทุกวันนะฮะใครผ่านไปผ่านมาก็ช่วงนี้ก็พอดีนี่ครับพัดลมจะไปส่งที่วัดนะฮะ ก็พอดีจังหวะโซ่มันขาดนะฮะก็ ยังไม่มีตังค์จ่ายนะ <laughs> กะว่าเอาพัดลมไปให้ที่วัดแล้วก็เจ้าตังค์มาให้นะฮะ แค่นี้ครับเขาก็ทำอยู่นะ ช่างหน้าตารูปหล่อ <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปชมพื้นที่นากันนะครับ ก็พื้นที่นาที่บ้านใหม่เยาวชนนะฮะก็ อย่างที่รู้ๆนะในเขตอำเภอตอนจะว่าในเขตอำเภอตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าในพื้นที่ที่นี่นะฮะ ทำนาเยอะเกือบเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองนะฮะเพราะว่าบ้านเขานาพื้นที่นาเยอะจริงๆนะฮะ ก็ สองฝากฝั่งนะฮะก็นู่นนะพี่แกก็ ถอนหญ้านะฮะ ตัดหญ้า ก็ ยาวไปถึงนู้นนะครับ พื้นที่ทำนานะฮะ เดี๋ยวพาลงพื้นที่ครับ สมัยตอนเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยนะวิ่งเล่นตามคันนานะฮะท้องนา ก็พื้นที่ก็ใครดูช่วงเช้าๆก็ เขียวหูเขียวตาดีนะฮะช่วงนี้ก็ทำไร่ทำนากันพื้นที่นาก็ มีฝั่งนี้ติดถนนนะฮะตรงนู้นก็จะเป็นช่างอยู่ มันมีทริปอยู่ทริปหนึ่งก็คือคลิปอยู่คลิปหนึ่งคือผมอยากจะไปถ่ายทำมากนะมันจะเป็นพื้นที่นาแล้วจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นจอมปลวกเก่าอ่ะเป็นจอมปลวกเก่านะสมัยก่อนนี่ก็ เป็นผีป่วงผีโป่ง เคยฟังมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับก็ จะมีลำแสงขึ้นมานะฮะเดี๋ยวก็วันหลังพอดีผมขี่ผ่านมาแล้วนะฮะแล้วก็จะมีต้นตาลคู่ผมขอตั้งชื่อว่า ต้นตาลสองผัวเมียนะครับ ต้นตาลสองผัวเมีย เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสดีแล้วนะฮะผ่านมาทางนี้รถเสียพอดีก็เลยว่าใจอยากจะถ่ายทำพื้นที่ ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านใหม่เยาวชนนะฮะ ในการถ่ายทอดเรื่องราวของ พื้นที่นาพื้นที่ของชีวิต อยู่ได้ก็ครอบครัวอยู่ได้ก็เพราะผืนนาที่บรรพบุรุษท่านทำไว้ให้สร้างไว้ให้นะฮะ ก็ ทำเลพิกัดสวยฮะช่วงเช้าก็อากาศ ครึ้มๆหน่อยฝน ซอยนิดๆนะฮะนิดๆเหมือนละอองนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ ก็นี่ก็เป็น ข้างทาง บรรยากาศแบบธรรมชาติจริงๆนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมด้านโน้นกันครับ ฝั่งโน้น ก็ป้ายชื่อก็จะคาบเกี่ยวระหว่างบ้านใหม่นะฮะบ้านใหม่เยาวชนนะฮะ ชื่อเต็มจริงๆเป็นบ้านใหม่เยาวชนนะก็ผ่านมา ก็นี่ก็ อีกก้าวนึงแล้วก็ไปบ้านวังหินแล้วครับ <laughs> ถ้าเดินไปก้าวนึงก็คือผ่านวังหินไปแล้วนะฮะเข้าเขตวังหินไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปชมกันครับต่อ ในสมัยก่อนเนี่ย คือผมตอนเด็กๆนะก็จะมีไปปักเบ็ดจะได้ปลาข่องปลาช่อนนะฮะปลาช่อนพวกปลาช่อน ที่อยู่ตามท้องนาแต่สมัยนี้ก็เราเติบโตมาด้วยกับยาฆ่าแมลงนะฮะ ก็พวกปลาพวกนี้ก็แทบจะไม่มีให้เห็นนะอย่าว่าปลาเลยครับปูก็ไม่มีนะครับ ปูก็ไม่มี นะครับ มันเป็นยุคที่จะต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็ นะ ก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้ขึ้นมาพวกหอยเชอรี่พวกอะไรที่จะมาทำลาย พื้นที่นาหรือว่าทำลายต้นกล้าพวกนี้ก็ต้องเขาปฏิบัติกันมาอย่างนี้นะชาวไร่ชาวนาเขาปฏิบัติกันมาอย่างนี้ก็เลยต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ เป็นอะไรที่แบบ ถ้าทำแบบ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้นะฮะพื้น เขาเรียกว่า อ๋อเจอปูหนึ่งตัวนะ <laughs> เจอปูหนึ่งตัวเดี๋ยวให้ดู เอาเข้ากล้องรอๆหน่อยนะเนี่ยเป็นปูโอ้ยสู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> หนึ่งตัวนะฮะ ก็ แบบธรรมชาติธรรมชาตินะฮะผมคิดธรรมชาติอ๋อยังมีปลาอยู่นะเห็นไหม มีปลาอยู่เนี่ยตัวนี้ นะครับ เนี่ยยังมีปลาเป็นรู้สึกว่าเป็นปลาหมอนะฮะ ใครที่อยู่ในเมืองเห็นภาพนี้แล้วอยากกลับมาเที่ยวบ้านนะฮะช่วงนี้ถ้าว่าผ่านโควิดไปได้ก็ กลับมาได้นะฮะเดี๋ยวคลิปผมเนี่ยถ้าจะดังนี่ต้อง เดี๋ยวให้ดู สงสัยคลิปผมเนี่ยถ้าใช้ดังเนี่ยต้องใส่กระโดดรถใส่โดดใส่รถไฟเหมือนเบียร์อาปาเช่นะไม่ได้เอาเบียร์อาปาเช่มาล้อเล่นนะก็ ไว้อะไรกับเบียร์อาปาเช่หน่อยนะครับคลิปเขาดังเนี่ยเพราะว่าเขาโดดใส่รถไฟแต่ผมไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ ก็ดูนะครับพื้นที่นาบ้านใหม่เยาวชนนะฮะพอข้ามทางรถไฟมาด้านนู้นนะฮะ ด้านนู้นก็จะเป็น อู่ที่ผมทำรถอยู่นะฮะช่วงรอจังหวะนะฮะก็ข้ามทางรถไฟมาก็ นี่นะครับพื้นที่นานะครับ นู้นสุดลูกหูลูกตานะครับ ได้ชมภาพครับ นะครับ ยาวไปนะครับพื้นที่นาเยอะมากนะครับ ผมนึกว่ายืนอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ นครสวรรค์ก็พื้นที่นาเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ได้ชม ทางเดินกลับนะฮะสูงเหมือนกันนะ ยังไงก็ขอ คลิปนี้นะครับเพราะว่าขอจบ ฉากสวยๆหน่อยแต่ไม่ต้องถึงมีรถไฟวิ่งมาทางนู้นนะฮะ วิ่งมาทางนู้น ถ้ารถไฟวิ่งมาทางนู้นไม่ไหวนะเดี๋ยวดังเหมือนเบียร์อาปาเช่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องพิกัดชาวนานะครับก็ เข้าไปดูนะฮะก็ใครอยากจะชมธรรมชาติยังไงก็เราก็จะพาไปพื้นที่นาบางทีก็พาไปทำนู่นทำนี่อะไรไปนะฮะก็ยังถือคอนเซ็ปต์พิกัดชาวนาอยู่นะครับยังไงพื้นที่นาของท่านนะมีปัญหาอย่างไรหรือว่าอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวก็จะให้ผมไปติดตามถ่ายทอดเรื่องราวในชีวิตนะฮะผูกพันกับพื้นที่นายังไงก็ติดต่อมาทางช่องพิกัดชาวนานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอ บ๊ายบายพี่น้องนะครับโอเคครับสวัสดีครับ